เอ้า กระจายกระจายกันรอบกองไฟไว้ เอ้า ถอยหลังหนึ่งก้าว นายหมู่อยู่ไหน หัวหน้าเผ่า โอ้ย ชนะฮะ
โอ้
ได้อยู่ไกลนะ หัวเผ่าก็ได้ เอาว่าชนะ
ฮะ โอ้ เจีย
โอ้ มิสเตอร์เจีย
มิสเตอร์เจีย
อะไรวะ ชนะมาฮาราสโนมาจากไส
มาจาก ลุงยังมาออกไส
โอ้ย
ซูลูจะได้มาบอกไทยฉัน
สงสัย
เอาละครับ นายหมู่ให้สัญญาณลูกเผ่านั่งลง นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวจะไปแล้วก็ต้องลง
เอาทีนี้นายหมู่สั่งลูกเผ่าเป็นภาษาซูลูให้ปลงไฟ
ครับ ปากลง
เอา เสียว
ว่าหยัง
วางลง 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 อย่าฟ้าวจุด อย่าฟ้าวจุด ยังมาวางไฟลง วางลง วางกับพื้น เอ๊ะ บอกไอ้น้อยดีดๆ หน้าผากก็ว่า
โอ้ นี่หน้าผากดีด
นั่งคุกเข่า
คุกเข่า
นั่งคุกเข่า หัวหน้าเผ่าสั่งลูกเผ่าให้ยกสองขาหน้าขึ้น
อันนี้มาหัวหน้าบ้าน
ยกมือขึ้น
ยกขึ้นสอง
ยกมือขึ้นสองข้าง ยก เอาบอกเจ้ามือเจ้าของก็บอก
ไม่ได้บอกเจ้าของ
หลังจากนั้นหัวหน้าเผ่าพาลูกเผ่าเคารพฟ้าดินสามเทื่อ อิสมะนะกะฮอย
ระวังไฟ
อิสมะนะเฮ อิสมะนะฮุย อ่ะ พอเร็ว หลังจากนั้นหัวหน้าเผ่าพาลูกเผ่าลุกขึ้นยืน โดยไม่ต้องจับคบเพลิง ลุกขึ้นยืน ถอยหลังสามก้าว
อันไหนอีก
วัน เดือน ปี กลับหลังหัน ปี
ปี บึ๊บ โอ้ ซูลูจังไหน
เทวดาฝากข้อความมาว่า
ว่า
ขอให้หัวหน้าเผ่าพาลูกเผ่าเต้นท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ซะก่อน
โอ้ ปาด